นอนสบายเลย อากาศดีนะครับเนี่ย
ยอด
<laughs>
Mr. 4 to go.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เกาะช้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาเที่ยวที่หาดไก่แบ้เกาะช้างจังหวัดตราดครับ ตอนนี้ผมใกล้เลี้ยวเข้าไปที่หาดแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าครับไป ป้ายเขาก็จะชัดเจนเลยนะครับ นี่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  โอ้น้องหมา นี่ครับตรงนี้นะ นี่หาดไก่แบ้ครับ ให้เราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เรา แล้วก็จะมีทางไปเรื่อยๆ ไปตามทางเลยนะครับ นี่ มาดูสิ ข้างในก็มีโรงแรมเยอะไง เราอย่าเข้าไปเลี้ยวที่โรงแรมนะ ทางมันเหมือนแลตันๆเนาะ ไปที่อีกปะเอ้ยไปที่อีก ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ นี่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  โอ้สวยมากหาสวยมาก
นี่รถนุกไหม
ใช่ปะ ไปอีกดีกว่า
ไม่รู้ใช่เปล่า
เราขับไปอีก น่าจะไปได้อีกนะ เขาห้ามรถสวนปะวะ
นั่นสิ
ไปได้อีกไหมโอ้ยไปได้ไป2เลนนะ ตรงนี้ โอเค อ๋อ ที่จอดอยู่นี่ โอ้ยหลุมเนิน ระวังด้วยนะครับเนี่ย เอาเดี๋ยวลองไปดูเนาะ ว่าจอดตรงไหนได้เปล่า จอดตรงนี้แล้วกัน
เป็นที่จอด เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ รถรีสอร์ทเขาเยอะด้วยไง ที่จอดก็เยอะด้วย โอเค
แล้วเราต้องเดินไปตรงไหนต่อ
ชนน้องต้นไม้นิดนึง จะได้เข้าไปลึกๆหน่อย แล้วก็เดินกลับไปที่หาดไงเมื่อกี้
หรอ
โอเคครับ ก็ที่จอดรถก็หาเอานะครับ แถวริมหาดอะตั้งแต่เข้ามานะครับ มาครับ เดี๋ยวไปที่หาดกัน โหแดดดีซะด้วยวันนี้ ไป ก็ผมมาวันที่ 30 ธันวานะครับ ช่วงเทศกาลพอดี แดดดีครับ ฟ้าโปร่ง และแรงมาก ร้อนมาก โอ้ย โอ้โห สีฟ้าครามเลยครับ สวยมาก น้ำขึ้นนะแก นี่ก็โรงแรมนะครับ โรงแรมเยอะมากแถวนี้ อ๋อ นี่หาดเรียบไปเลยเนี่ยแก
อืม
มาเดินลงหาดกัน ชาวต่างชาติเยอะนะครับ คลิปนี้อาจจะมี18บวกหน่อยๆนะครับ <laughs> ได้จากตรงนี้มา เนี่ยก็เรียบไปเลยอ่ะ อันนี้เป็นเกาะมันในนะครับ จริงๆพวกผมว่าจะพายเรือคายักไปนะครับ แต่ว่าวันนี้เหมือนน้ำขึ้นเลยไม่รู้ว่าจะพายได้หรือเปล่า <laughs> โอ้โห มาดูอารยธรรมเร็ว โอ้โห ดู มีเมืองชั้นในเมืองชั้นนอกเลยนะ
อืม
แล้วก็มีกำแพงอ่ะ กำแพงกั้นคลื่นอ่ะ โอ้ ดีไซน์ดีมาก น้ำขึ้นสูงมากครับเนี่ย อากาศดีไหม ดีเนาะ นี่อันนี้มีนวด ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ก็โรงแรมครับ โอ้เยอะจริง ฝั่งตรงข้ามก็โรงแรม
มันเหมือนเป็นหน้าโรงแรม
ใช่ใช่เราก็เลือกได้เลยนะว่าจะพักอะไรนะ ถ้าเกิดเราอยากใกล้ไก่แบ้ โอ้ยลมลื่นมาก โอ้ชิลมากชิลมาก เอ้า มาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยไปมาไงอ่ะ เจอได้ไงวะน่ะ
<laughs> สาบานนี่เราไม่ได้นัดกันเลยใช่ไหม
ไอ้
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับผม อากาศดีนะครับเนี่ย
ตักดีค่ะร้อนมาก
<laughs>
นอนสบายเลย
ไปไหน
ไปดูเรือ
<laughs> จะมาทำอะไร
โอ้โห เฮ้ย
<laughs> จะพาไปมันในใช่ไหม
มันน่าจะต้องเป็นรีสอร์ท
ไปโน่นไปโน่นไปโน่นเห็นไหมเห็นที่ก่อนปะ
เออ เออเกาะมันใน
เออนี่แหละพายจากตรงเนี้ย
นี่นะครับเนี่ยเกาะตอนนี้
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ไม่ไม่ไม่ฉันว่ามันน่าจะต้องแบบรีสอร์ทตรงแถวๆนั้นป่ะเห็นป่ะเพราะเขาเหมือนเรือ
บ่า โห
อ๋อตรงนู้นเหรอที่มีเรือ
โหไกลเลยนะเนี่ย
เออเออนั่นน่ะรีสอร์ทนู้นน่ะปลายนู้นน่ะ
เราต้องไปจองนู้นเหรอ บ้าเดินไปไกลขนาดนั้นเลย
ใช่เพราะว่ามัน
ตายตาย
จะบอกว่าน้ำแรงมากครับวันนี้ อาจจะไม่ได้พายเรือแล้วครับ ดูทรงแล้ว
น้ำขึ้นสูงด้วย
เนาะน้ำขึ้นสูงเนาะ แต่ว่าปกติอาจจะ พายได้ก็ได้ แต่ว่าเรากลัวไง <laughs> โอ้โหดูน้ำ โอ้โห แรงมาก
ว่าพายไม่ไปอ่ะ
ไปปะ
ไม่ไป
มันพัดหาฝั่งอะเนาะ
ใช่ไม่ไปหรอก
โอ้
เออพายไม่ไปหรอก
<laughs> แรงมากจริงเฮ้ยเอาจริงดิ
ไม่เปียกไม่เปียกไม่เปียก
เฮ้ยอ๋อขึ้นวันนี้ โอ้ โห คิดว่านั่งเก่งจริงต้องนั่งนะเพื่อน นั่งเปล่า โอ้โหแต่สวยจริงนี่ มาเที่ยวทะเลยังไงให้สนุกคูณสองเข้าไปอีกต้องเล่นแบบนี้โอ้โห เนี่ยที่เขาหักกันมาเพราะเงี้ย
โอ้
ไวกิ้งจำลองเลย
เดี๋ยวกูจะกระโดดขึ้นเลยนะจ๊ะ
<laughs> กูยังไม่อยากพามไปโรงพยาบาล ไปนุกไปเดินเล่นหาดตรงนู้นกันปะ
อ่ะ
ไปจนสุดหาดเลยปะเดี๋ยวผมคงเดินไปจนสุดหาดแหละครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่ามีอะไรนะครับ เพราะว่าไม่ได้พายเรือละ <laughs> ไป โอ้แต่ฝรั่งเยอะนะฝรั่งเยอะมาก
หาดแล้วก็มีอะไร
นั่นเด
ฮะ ไว้สถานที่มีอะไร
สุดหาดแล้วก็จะมีฝั่งหาดฝั่งนู้นอีกแล้วก็เดินไปสุดหาดอีก <laughs> ไป แกเห็นเป็นแบบหลายเกาะเลยเนาะ เต็มเลยอ่ะ เนี่ยนู่นอีกอ่ะ เงียบสงบครับดู
มีสมาธิด้วยอ่ะ
สุดหาดเลยเหรอ
สงบจริง ก็แต่น้ำ สบายนะ น่าเล่นมาก
ไปที่โน่นไหม
หืม อ๋อ เนี่ยครับ สุดหาดก็ จะถึงประมาณนี้นะครับ <laughs> เจ้าตัวน้อย นี่สวยจริงๆ ก็หาดไก่แบ้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็น่าเสียดายครับ ก็คงไม่ได้ไปพายเรือไปเกาะมันในนะครับ งั้นวันนี้Mr. 4 To Go EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้ EP หน้าผมจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
Mr. 4 to go.
นี่
เนี่ย
ผมจะบอกผมมองคนนี้พายอยู่พักนึงแล้วนะครับเขาไม่ไปไหนเลยอะ
เหมือนว่าเขาน่าจะมากับเพื่อนแหละแต่เขาไปไม่ไหวหรือเปล่า
คือแกนึกภาพนะเป็นเราสองคนไปอยู่บนนั้นอะ
เพราะว่าเหมือนกันเลย
ก็ไว้เดี๋ยวรอบหน้าผมมาพายให้ดูแล้วกันครับ